สวัสดีครับ บริษัท Time Access นะครับ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าจากทางเรานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ ว่าภายในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวกล่องกันนะครับ ครับที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือเครื่องสแกนรุ่น Mini TA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ เราเปิดกล่องขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ อย่างแรกเราจะพบคือ1นะครับ เป็นคู่มือไกด์ไลน์นะครับ ในนี้จะระบุเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับ ว่าคู่มืออะไรบ้างนะครับ ให้ลูกค้าคลิกตามลิงก์พวกนี้ได้เลยนะครับ ตัวลิงก์โปรแกรมก็จะอยู่ด้านล่างในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของตัวโปรแกรมนะครับ ผมวิธีการติดตั้งนะครับ จะอยู่ตามลิงก์คู่มือแผ่นกระดาษตัวนี้เลยนะครับ ผม อย่างที่2นะครับก็คือเป็นคู่มือแบบเป็นรูปเล่มนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคู่มือเกี่ยวกับสแกนนิ้วมือแล้วก็ใบหน้านะครับ ผมจะอยู่ในรวมในกันในเล่มเดียวเลยนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปเปิดดูแล้วก็ดูเบื้องต้นได้เลยนะครับ ผมตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ เราจะมีแผ่นโฟมตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นกันกระแทกอยู่นำออกมาเลย ตัวนี้คือตัวเครื่องสแกนลูกค้าแกะพลาสติกออกได้เลยนะครับ เพื่อจะไปทำการติดตั้ง ต่อไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวน็อตนะครับน็อตที่ใช้ยึดตัวเครื่อง ฐานขาตั้งตัวนี้นะครับ เอาไว้ยึดติดคู่กับเพจนะครับ เพื่อลูกค้าต้องการใช้งานในขณะที่ว่าเป็นรูปแบบในการตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขาตั้งนะครับ แล้วก็จะมีน็อตอุปกรณ์ต่างๆมาให้นะครับ ผมอยู่ในถุงนี้ ตัวปลั๊กอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ขนาดไฟอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ แกะออกมาแบบนี้นะครับ หัวแจ็คแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการเสียบเข้ากับรูตรงนี้ได้เลยด้านหลังเครื่องสแกนตัวนี้จะเป็นรูแจ็คตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วในส่วนของตัวเครื่องสแกนตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ให้มานะครับ เป็นเพจปิดหลังตัวเครื่องสแกนนะครับ สามารถใช้ยึดคู่กับขาตั้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยึดแบบนี้นะครับ ไปติดฝาผนังก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ของตัวเครื่องสแกน Mini TA ครับ